ช่วงยิ้มกระจายสบายดี
พูดจะไม่ออกบอกทางสายตา ก็คงเข้าใจดีกว่า พูดออกมาให้เธอรู้ซึ้ง
สวัสดีครับคุณผู้ชมยิ้มกระจายสบายดีมาแล้วครับ เรามาอยู่ที่อำเภอลำลูกกาจังหวัดปทุมธานี กับกองถ่ายทำมิวสิกวิดีโอเพลง พูดไม่ออกบอกด้วยน้ำตา ของนักร้องสาวสวยเสียงหวาน วิรดา วงศ์เทวัญ อาร์ สยามนั่นเองครับ ซึ่งนางเอกของเรื่องจะเป็นใครไปไม่ได้ นอกจากสาววิสุดสวยของผมเนี่ยแหละครับ ส่วนพระเอกก็ได้พระเอกลูกเสี้ยวรัสเซียหุ่นล่ำผิวเข้มมาร่วมแสดงด้วยนะครับ ซึ่งบรรยากาศในการถ่ายทำในวันนั้น บอกเลยนะครับว่าร้อนมาก แต่ละคนก็เลยต้องมีตัวช่วยให้คลายร้อนกันหน่อยละครับ
ฟินเวอร์ เป็นกำลังใจให้นะฮะ
โอ้โหเท่าที่เห็นนะครับ ผมว่าน้องวิคงจะเป็นคนขี้ร้อนเอามากๆเลยนะครับ มีอุปกรณ์คลายร้อนเยอะมากๆเลยนะครับเนี่ย
ก็โอนนะ I don't care
ชื่อเพลงพูดไม่ออกบอกด้วยน้ำตา แค่ชื่อเพลงก็บอกอยู่แล้วนะครับ ว่าต้องมีร้องไห้หนักมากแน่ๆ ซึ่งงานนี้สาววิก็แสดงออกมาได้อย่างเศร้าโดนใจสุดๆ ไม่เชื่อลองไปดูได้เลยครับ
เงยหน้าขึ้นมาใหม่อย่าเพิ่งซุดเงยหน้าขึ้นมาใหม่ให้รู้สึกตัว เงยหน้านิ่งเงยหน้านิ่งมองตรงๆเหมือนเดิมมองตรงเหมือนเดิมนิ่งก่อนนิ่งนิ่ง คิ้วคิ้วนิ่ง
ร้องไห้หนักมาก
หาจังหวะซุดเองเลย
แหม ดูจากท่าบิ้วอารมณ์ของผู้กำกับแล้ว ผมละกลัวกลัวกลัวคนข้างๆเขาจะโดนมือพี่ตีจนตัวช้ำเอานะครับเนี่ย
I'm sorry ฉันขอโทษ
และฉากที่เรียกเสียงกรี๊ดจากสาวๆได้ดังมากๆก็ต้องเป็นฉากที่พระเอกต้องโชว์ซิกแพคเนี่ยแหละครับ
Action
เฮ้ย เฮ้ย เตียงหัก เตียงหัก
เอามาเร็วทีมอาร์ตไปดูทีมอาร์ต
เป็นฉากที่ ผมมีอะไรกับเพื่อนของนางเอกอะครับ แล้วทีนี้นางเอกก็เปิดมาเห็นพอดีแล้วบังเอิญว่าเตียงมันหักครับเตียงมันหักครับ
อ้าวทำเตียงเขาพังซะอย่างนั้นแหละครับพ่อพระเอก
กำลังปูผ้าครับ สร้างเตียงใหม่ให้ผมอยู่แต่ครั้งนี้ไม่มีพังนะฮะ
ซะงั้น
แม่ ลองทำพังอีกสักรอบสิครับ ผมว่างานนี้ทีมงานคงจะให้ซ่อมเตียงเองแล้วล่ะครับพ่อพระเอกจ๋า
ครับ
อย่าลุกนะอย่าลุกนะ
แหมทำไปได้
แล้วกลับพบกับช่วงยิ้มกระจายสบายดีได้ใหม่ในครั้งต่อไปครับ
เป็นดังฝันที่พลันสลายเธอเปลี่ยนไปอย่างไร คิดดู